ไปส่วนหนึ่ง ไม่ทราบว่านาจองไปได้แล้ว นูยิ้มมาแล้วนั่นแหละ เห็นได้ควันนั้นคนนั้นแหละกับหัวหน้าจอง ครับในส่วนหนึ่งกับ17กับ17 17อยู่ใน 17ก็เอาเหลือ17ไปแล้วครับ นี่เลยนี่ ลำบากมันได้แควนแก่ถึงมันได้ยิงไม่ได้ยิงตามโน้ตเนี่ย อย่างที่จริงมันนุ่มอยู่เลย บัตรกลับเดี๋ยวบัตรก็มาขึ้นกับบัตรเอาคุณระวัง เอาพีวีเอา เลือกอะไรเลยรูปเหมือนเมื่อเช้าไหม กับของคุณย่ากับคุณย่า เชิญคุณย่าคุณย่าเล่ไม่ออกก็ว่าเล็กไร คุณย่าไม่ทราบนิ่งตาผมจะมาเล็กเดียว เลือกเลยเห็นท้ายมีเลย ท้ายมีตัดยางนะครับมีตัดยาง บางที่ที่บ้านท่านไม่มีก็ได้ มีเล็กน้านะครับ เอาเลยว่านาเนี่ย
ขายตัวเย็นเข้าเกลือไม่ว่า